สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ เอาใหม่ สวัสดี คุณแผน พบกับ vlog หนึ่งวันของมารีนนะคะ ก็ทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ชินกับหน้านิดนึงนะคะ พอดีว่ายังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาจะมาจะมาอะไรอะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในหนึ่งวันของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะโอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ประมาณเก้าโมงครึ่งก็เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันก่อน แล้วก็เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะไปแต่งหน้ากันก่อน ตอนแรกนะคะ เราเดี๋ยวขอเอาหน้ามาขึ้นก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะ คอนซีลเลอร์ของนานะคะลีนใช้เป็นเบอร์ โอ้เบอร์อะไรช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวจะกลบใต้ตานิดนึงนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโทรมนะคะ เรียบร้อย โอเคนะคะ ลงเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้คิ้วก็ดำๆนิดนึงนะคะ ออกเป็นแป้งพับเนาะก็ตบตบ นี่ย้ำไปอีกทีนึงนะคะ บริเวณที่แบบว่าค้ำๆให้ให้ตรงคอนซีลเลอร์มันแบบว่าเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ เหมือน beauty blogger มากอะจังหวะเนี้ย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเปล่า สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเปล่า แต่ว่าแต่ถ้าเกิดใครอยากให้แบบว่าผู้มองอะไรอย่างเงี้ย ลงลงหน้าเยอะๆนะคะ รับรองว่าผู้มองแน่นอน สวยเหรอ เฮ้อหน้าลอยนะคะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็เอางานคิ้วก่อนละกันเนาะ จริงๆแล้วเราเป็นคนไม่ค่อยชอบเขียนคิ้วเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราทำสีผมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้อมคิ้วกันก่อนนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าไปในทางเดียวกับสีผมนะคะ เห็นไหม เห็น เห็นแบบความ ความ ความคิ้วปะ ความคิ้วปะ เอ้า ก็นี่ไงก็คนคิ้วๆไงคะ ตอนเนี้ยคนดูคงแบบ อ้าย อย่างวะ มารีน หืม เขียนคิ้วเป็นพิธีพอ โอเคพอละ อีกข้างหนึ่ง โอเคพอละ เร็วไปปะ ทุกคน ทุกคนอาจจะแบบว่างงๆนิดนึงนะคะ แบบว่าไม่ ไม่ ไม่หนูมองกล้องอันเนี้ย ก็มองข้างบนตรงนี้ใช่ปะ แล้วคือแบบสายตามก็จะแบบขึ้นบนขึ้นล่างขึ้นบนขึ้นล่างอะไรอย่างเงี้ย ตามสไตล์แบบยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ ก็มันแบบว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยว่าตัวจอมันอยู่ตรงนู้น แล้วหนูก็แบบว่าเออมันต้องมองอะไรอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งด่าหนูนะ โอเคปะ ไปงานตากันเลยนะคะ มีงานย้ายว่า อุ้ยเล่นอะไรเงี้ย พาเลตโปรดของเราเลย เป็นอิตูดี้นะคะ เราว่าหน้าตาเราเริ่มมีสีสันแล้วอะ จากตอนแรกที่แบบว่าสมๆซีดๆนะคะ อันนี้ซื้อจากของ ฟูยูทู นะคะ แต่มันไม่ซูมเลยอะ หรือว่าจริงๆเราเราไม่เหมาะกับการเป็น บิวตี้ blogger วะ แน่ เริ่มสวยแล้วปะ ก็คือเราสามารถชมตัวเองได้นะคะ ตั้งแต่เปิด vlog นะคะ ยันตอนนี้นะคะ เราก็ยังชมตัวเองไม่หยุดนะคะ เพราะว่าไม่มีใครชมเราแล้วไง ทุกคนก็ต้องทนทนหน่อยอะ โอเค เริ่มดูดีละ อายไลเนอร์แบบที่มันเป็น เรียกว่าอะไรอะ เป็นแบบ เป็นแบบแท่งอย่างเงี้ย ตานะคะ นี่ กดอย่างนี้กันมา หนังสยองขวัญปะ โอเค งานที่เราชอบที่สุดก็คือ ดัดขนตานะคะ ถ้าเกิดไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยสักอย่างอะเราขอแค่อย่างเดียวอะขอดัดขนตาได้ไหม คือแบบขอแบบปัดมาสคาร่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตาเราดูสดใสขึ้นเยอะแล้วอะ ตอนนี้เราชอบมาก ชอบแบบชอบมากจริงๆอะเพราะว่าขนตามันแบบมันแบบอยู่ทนแล้วก็เด้งแบบเด้งทั้งวันเลยจริงๆนะนะคะ โอ้ไม่โฟกัสอีกแล้วเว้ยทำไมทำไมมันโฟกัส เห็นป่ะทุกคน เห็นความแบบว่าความแตกต่างของขนตาไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างนึงแล้วกันเนาะ กรีดอายไลเนอร์แล้ว สวยแล้ว เลิศ ดีเยี่ยม เราเป็นคนชอบแต่งแบบโทนแบบโทนแดงโทนชมพูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราว่าโทนส้มไม่เหมาะกับเราอะทุกคน แต่ก็อย่างว่าแหละ พอแบบพอเรามั่นใจอะทุกอย่างมันก็ดูสวยไง เราทำมันแตกอะเราทำน้องมันแตกอะ ดูดิ เป็นผู้หญิงอะมีปากเดียวก็จริงอะแต่ลิปอะมีเป็นล้าน ลงสีอ่อนที่สุดก่อน อร่อยว่ะ อร่อย เราว่ามันยังแดงไม่พอ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ย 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 เกลี่ยนะคะ เกลี่ย โอเค โอ้โห สวย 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 โอเคทุกคนนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดกรงให้คุณแผนต่อนะคะ พอเราทำความสะอาดกรงให้คุณแผนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะ ไปธนาคารนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้โห ฮัลโหล เราให้อาหารแล้วนะคะ นี่น้องกินหมดเลย หมดเกลี้ยงเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตรงถาดรองให้น้องนะคะ เพราะว่าดูน้องดิ คุยแบบคุยยากไปหมดแล้วอะ แล้วก็แบบลงถาดไปหมดเลยอะ นี่เลยนะคะ เซตอาหารคลีนของเรานะคะ เยอะมาก เพราะว่าลีนจะสั่งมาเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือร้านอร่อยมาก ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าอร่อยจริง ถ้าใครสนใจก็ลอง ลองสอบถามมาทาง ดี เอ็ม ได้นะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ลินก็ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระที่ธนาคารนะคะ นี่นะคะ ชุดออกบ้านเราวันนี้นะคะ โอ้โห ข้างหลังคือรกมาก อย่ามาสนใจนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวไปเอาแมสกันก่อนเนาะ อืม หยิบแมสด้วย เอาแมสไปด้วยนะคะ ออกไปข้างนอก พับก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำธุระกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ไปทำธุระที่ธนาคารมาเรียบร้อยแล้ว ก็แวะกินข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวสั่งข้าวก่อน หิวมาก ทุกคนกลับมาแล้ว ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ เอ่อ ก่อนที่จะถึงบ้านเราไอ้นี่ด้วย แวะไปซื้อหนังสือมาได้สองเล่มนะคะ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน โอ้ย ร้อนมากทุกคนก็ได้หนังสือมาสองเล่มนะคะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบห้าโมงแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาคุณแผนกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ข้าวแล้วก็ไปให้ย่าน้องนะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่จะให้อาหารเย็นแล้วเราจะพามาเล่นกับขุนแผนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือขุนแผนหายไปไหนก็ไม่รู้ หาก่อน ไหน นี่คือที่ประจำของขุนแผนนะคะ นั่นไง นี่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  เราจะลองมาล่อด้วยอาหารนะ นี่อาหารเม็ดนะคะ ต้องลองมาล่อดูลองล่อว่าจะออกมาหรือเปล่านะคะ นี่น้องออกมาแล้วนะคะ นี่ไม่ได้เห็นแก่ของกินเลยใช่ไหม นี่ให้จับก่อนสิ เอาเอาเอา จะกินไหม จะกินหรือเปล่า จะกินหรือเปล่า หืม นี่นะคะ น้องชื่อขุนแผนนะคะ เป็นพันธุ์ดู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  เป็นพันธุ์ เอ็น ดี นะคะซนมาก ไม่ยอมให้จับด้วย นี่จะกินไหม เหมือนแรบบิทครีมมากเลยทุกคน หลังจากที่น้องกินเสร็จนะคะ น้องก็นอนราบอย่างมีความสุขนะคะ เอาแต่ใจ กระต่ายดื้อ ดื้อมาก กระต่ายนรกนะคะ วิ่งอย่างเดียวเลย ไม่ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากวิ่งกินแล้วก็นอนนะคะ ดูหน้าสิ ดูสิ เดี๋ยวเราจะพาไปออกกำลังกายนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เราจะมาออกกำลังกายแล้วนะคะ ที่เปลี่ยนชุดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์นิดนึงนะคะ โอเค นี่นะคะ ห้องออกกำลังกายของเราเอง มีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเหมือนจะครบนะคะ นี่เอาไว้ออกแขนนะคะ นี่มีนี่ด้วย เรียกว่าอะไรเสื่อโยคะเหรอ ใช่ แล้วก็นี่ มีลู่วิ่งด้วยนะคะ อันนี้ลู่วิ่งที่พังแล้ว ส่วนอันนี้ลู่วิ่งที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็มีตัวที่เอาไว้เล่นซิทอัพด้วย มีดัมเบลนิดหน่อยด้วยนะคะ แล้วก็มีจักรยานด้วย นี่มีกระจกใหญ่ๆด้วยนะคะ นี่คือชุดออกกำลังกายของเราเองนะคะ วันนี้จะออกท้องนะคะ ส่วนของหน้าท้องแล้วก็ออกก้นนิดนึงนะคะ โอเคก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ ออกกำลังกายเสร็จหมดแล้วนะคะ เหนื่อยมาก ก็โอ้โหเหงื่อแบบเหงื่อโซกเลย ถ้าเกิดใครใครเห็นดีๆนะคะ จะเห็นแบบว่าเม็ดเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ หมดแล้วนะคะ หนึ่งวันของมารีนั่นเอง เป็นไงกันบ้าง เบื่อหรือเปล่า ก็รวมๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็ถ้าเกิดสถานการณ์โควิดดีขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอกันนะคะ ก็ส่วนใครที่คิดถึงนะคะ ไปตามดูไลฟ์ได้นะคะ รีนไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะ ก็ ก็นั่นแหละ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เวลาไปไหนก็ใส่แมสให้เรียบร้อยนะ แล้วก็หมั่นล้างมือ ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงที่ชุมชนแออัดก็หลีกเลี่ยงได้นะคะ อ่ะ ท่อพังนะคะ ก็วันนี้ก็ลิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย